วันนี้ทางศูนย์การเรียนรู้บ้านกลองสะบัดชัย รับลูกศิษย์ใหม่อีกหนึ่งท่านนะครับ หลักการง่ายๆที่นี่เราสอนฟรีทุกวันอาทิตย์เวลา 8:30 ถึง 11:30 เป็นปีที่ 9 แล้วนะครับ หลักการก็คือเอาดอกมะลิมา 9 พวง เพื่อมากราบไหว้สักการะบูชา โกศกระดูกของพ่อครูคำกาไวย์ ศิลปินแห่งชาติปี 2535 ซึ่งพ่อครูคำกาไวย์ได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 57 นับเป็นเวลา 9 ปีแล้วนะครับ ที่ครูคำจากพวกเราไป เสร็จแล้วไหว้โกศกระดูกเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นสิริมงคล เราก็จะ ไป กราบไหว้ขันครูนะฮะ ขันครูของเรานั้นจะอยู่ในบ้าน นะครับ เพื่อที่เราจะได้บอกกล่าว ขอเป็นถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหา ในการที่เรา รับเป็นลูกศิษย์ลูกหานั้น ส่วนผมเอง นายไพรินทร์ กาไวย์ ซึ่งเป็นทายาทศิลปินแห่งชาติ เป็นเพียงแค่สะพานเพื่อที่จะให้เชื่อม ลูกศิษย์กับพ่อครูคำกาไวย์ ไม่ได้ตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะนำลูกศิษย์ลูกหาให้ไปพบกลิ่นอายและค่าสิ่งที่สอนของพ่อครูคำเป็นมาสเตอร์ ซึ่งเป็นกลองสะบัดชัยแบบประยุกต์ที่ครูคำได้คิดค้นจนทำให้คนรู้จักกันทั่วประเทศ นี่คือการสักการะบูชาหิ้งครูบาอาจารย์นะครับ ออกแล้วก็ดอกดาวเรืองจะมีสักดอกก็ได้ เอามากราบไหว้ที่กลองสะบัดชัยใบแรกของพ่อครูคำกาไวย์ที่แกะสลัก นะครับ คือเป็นกลองสะบัดชัยแบบประยุกต์ ที่พ่อครูคำทำขึ้นใบแรกที่แยกออกมาจากกลองสะบัดชัยโบราณหรือกลองชยมงคลนั่นเอง